วนเวียนในจักรวาล สุขและทุกข์ ซ้ำๆไม่เคยพ้น
ถ้าเราไม่มีไม่มีสติอยู่กับตัวไม่มีอยู่สติอยู่กับกายไม่มีสติอยู่กับวาจาเนี่ยนะเราไม่ต่างอะไรกับถังขยะเคลื่อนที่เพราะฉะนั้นศีล ภาวนาเนี่ยทานศีลภาวนาเนี่ยมันเครื่องชำระความสกปรก ทานศีลภาวนา มันเป็นเครื่องชำระความสกปรกถ้าเราปฏิเสธอย่างใดอย่างหนึ่งได้ไหม ปฏิเสธทานปฏิเสธศีลเอาแต่ภาวนามันก็เหมือนกับ ต้นมะม่วงปฏิเสธดินเพราะดินไม่มีให้มันขึ้นแล้วมันจะขึ้นต้นขึ้น ผลิดอกออกผลได้อย่างไร เพราะฉะนั้นมะม่วงถ้าไม่ปฏิเสธดินแล้วแถมเป็นดินดีดินในที่นี้คือศีลน่ะ ถ้าดินดีดินอุดมดินดำน้ำชุ่มมะม่วงก็งอกงามเจริญ